49 ครับ
ปิดท้ายที่แทมมี่ค่ะประกาศแขวนแร็กเก็ตหลังเสียคุณแม่ผู้เป็นที่รัก วันที่ 2 ของการสวดอภิธรรมศพนางสุเนตราธนสุการ มารดาของแทมมี่แทมมารีนธนสุการ อดีตนักเทนนิสมืออันดับที่ 19 ของโลกขวัญใจชาวไทย โดยในวันนี้ค่ะได้รับเกียรติจากนายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภอดีตรองนายกรัฐมนตรีเป็นเจ้าภาพ ที่ศาลา 11 วัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาท่ามกลางบรรยากาศที่โศกเศร้าของแขกที่มาร่วมภายในงานค่ะ ขณะเดียวกันด้านนักเทนนิสขวัญใจสาวไทยค่ะได้เปิดเผยว่าเตรียมที่จะอำลาวงการเทนนิสอย่างเป็นทางการ หลังจากที่โลดแล่นอยู่บนคอร์ตมานานกว่า 20 ปี โดยหลังจากนี้จะมุ่งมั่นในการพัฒนานักเทนนิสเยาวชน ทั้งในศูนย์ฝึกเทนนิสของตนเอง รวมถึงถ้าหากมีโอกาสได้ร่วมงานกับสมาคม ในการผลักดันนักหวดไทย ก็มีความยินดีและพร้อมที่จะช่วยส่งเสริมต่อไป ทั้งนี้ค่ะจะมีพิธีตั้งสวดอภิธรรมศพคุณแม่สุเนตราธนสุการจนถึงวันเสาร์ที่ 25 มิถุนายน ตั้งแต่เวลา 18:30 น.ก่อนที่จะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันอาทิตย์ที่ 26 มิถุนายน เวลา 14 นาฬิกาค่ะ